ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องความสุขสี่ระดับ โดยพระครูสุคนคณารักษ์วัดหนองริวหนังจังหวัดกาฬสินธุ์
เจริญสุขท่านผู้ฟังปาฐกถาธรรมทั้งหลาย เวลาต่อจากนี้ไปท่านทั้งหลายจะได้ฟังปาฐกถาธรรมเรื่องความสุขสี่ระดับ เรื่องความสุขสี่ระดับนี้จะได้นำมาทำความเข้าใจเป็นระดับระดับไป ความสุขระดับแรกมาในพุทธภาษิตว่าสุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคีหรือว่าความพร้อมเพรียงของคนในสังคมนำสุขมาให้ ความสุขระดับสองมาในพุทธภาษิตว่าสุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ ความสุขระดับสามมาในพุทธภาษิตว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง การฝึกจิต เป็นสิ่งนำมาซึ่งความสุข และความสุขระดับสี่มาในพุทธภาษิตว่า นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้า แสดงเรื่องความสุขไว้เมื่อ นำมารวบรวมแล้วมีอยู่สี่ระดับ ความสุขระดับแรก ที่ว่าสุขาสังคสะสามัคคี ความสมัครสมานสามัคคีหรือความพร้อมเพรียงของคนในสังคม นำความสุขมาให้ องค์กรที่เราจัดไว้เป็นลำดับ เกี่ยวกับการปกครองการบริหารกันในสังคมนี้เริ่มไปตั้งแต่สังคมย่อยๆคือสังคมครอบครัว สูงขึ้นไปตามลำดับ คือ สังคมหมู่บ้านสังคมตำบลอำเภอจังหวัดประเทศ และมีสังคมอื่นๆที่นอกจากระบุมาแล้ว คนในสังคมแต่ละองค์กรแต่ละองค์กรถ้าจะให้มีความสมัครสมานสามัคคีไม่แตกแยกไม่ทะเลาะวิวาทกันควรจะมีองค์ประกอบอยู่ในสังคมนั้นสองประการ ประการหนึ่งแต่ละสังคมแต่ละสังคมควรมีศีลสามัญญตาคือมีศีลเสมอกัน สอง ควรมีทิฏฐิสามัญญตาคือมีความเห็นที่เป็นสัมมาทิฏฐิเสมอกัน ถ้าสังคมใดขาดองค์ประกอบสองอย่างนี้ คือศีลสามัญญตา ทิฏฐิสามัญญตาแล้วก็ย่อมจะเกิดความสมัครสมานสามัคคีกันได้ยาก คำว่าศีลสามัญญตาก็คือว่า ให้สามัคคีกันประพฤติปฏิบัติศีล ศีลที่เป็นศีลปกตินี่ก็ระบุลงไปว่า มีเจตนางดเว้นจากการทำปาณาติบาตเหมือนกัน งดเว้นจากการประพฤติอทินนาทานเหมือนกันงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามเหมือนกัน งดเว้นจากการพูดปดเหมือนกันงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยหรือสิ่งเสพติดอื่นๆเหมือนกันนี่องค์ประกอบอย่างหนึ่งที่ทำให้คนในสังคมแต่ละองค์กรแต่ละองค์กรสมัครสมานสามัคคีกัน พระพุทธเจ้าเรียกชื่อรวมๆว่า ศีลสามัญญตา คือให้มีศีลเสมอกันห้าประการนี้ นี่องค์ประกอบอย่างหนึ่งในสังคมเพื่อให้เกิดความสามัคคี องค์ประกอบอย่างที่สองพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้มีทิฏฐิสามัญญตาคือมีความเห็นเหมือนเหมือนกัน ให้มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นเสมอกัน เห็นว่าการทำปาณาติบาตสัตว์สองเท้าสี่เท้าเท้ามากหาเท้าไม่ได้เหล่านี้ เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความทุกข์นำมาซึ่งปัญหาในสังคมให้มีความเห็นเหมือนเหมือนกันเสมอกันเกี่ยวกับศีลข้อแรก ให้มีความเห็นเหมือนเหมือนกันเสมอกันเกี่ยวกับศีลข้อสอง ถ้าร่วมกันทำอทินนาทานทรัพย์สินสมบัติของตนของผู้อื่นของใครๆก็ตามย่อมเป็นสิ่งนำมาซึ่งความทุกข์นำมาซึ่งความแตกแยกเมื่อมีความเห็นเหมือนเหมือนกันเกี่ยวกับศีล ข้อหนึ่งถึงข้อห้าทุกทุกคนในสังคมที่สังกัดอยู่ในองค์กรแต่ละองค์กรแต่ละองค์กรนั้น พระพุทธเจ้าจะเรียกรวมๆว่าศีลสามัญญตามีศีลเสมอกัน ทิฏฐิสามัญญตามีทิฏฐิมีความเห็นคือสัมมาทิฏฐิเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติศีลเหมือนเหมือนกัน เมื่อสังคมแต่ละองค์กรแต่ละองค์กรมีศีลเสมอกันแล้วมีทิฏฐิสัมมาทิฏฐิคือความเห็นเหมือนกันแล้วเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติศีลสังคมนั้นก็จะ ตรงกับพุทธภาษิตที่ว่าสุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียง ความสามัคคีของคนในหมู่ในสังคมนำความสุขมาให้คือไม่มีการแตกแยกกัน เรื่องนี้ให้เราดูตัวอย่างธรรมชาติของสัตว์เช่นผึ้ง ในสังคมของผึ้ง มีกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนตัวก็ตาม ผึ้งเหล่านั้นมีความสมัครสมานสามัคคีกันตามระบบของผึ้งไม่มีการแตกแยกก็เพราะผึ้งกลุ่มนั้นผึ้งสังคมนั้นมีศีลสามัญญตา คือมีความเป็นอยู่โดยปกติเหมือนเหมือนกันเรียกว่าศีลสามัญญตา อย่างที่สองทิฏฐิสามัญญตาคือมีความเห็นเหมือนเหมือนกันทุกทุกตัวผึ้งจะมีกี่แสนกี่ล้านตัวก็ตามมีความเห็นเหมือนกันตามระบบของชีวิตผึ้ง เมื่อผึ้งสังคมนั้น มีศีลสามัญญตาทิฏฐิสามัญญตาแล้วผึ้งนั้นก็ไม่แตกแยกมีความสมัครสมานสามัคคีกันดี และมีสัตว์อีกจำพวกหนึ่งที่เราควรจะนำมาศึกษาก็คือว่ามดดำมดแดงบางชนิดเขาก็อยู่กันเป็นสังคม สังคมของมดดำมดแดงบางชนิดหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นตัว มดดำมดแดงเหล่านั้นก็มีความสมัครสมานสามัคคีกันดีก็เพราะว่าศีลสามัญญตาของมดดำมดแดงเหล่านั้นเป็นปกติ คือการดำรงชีวิตอยู่เป็นปกติไม่เปลี่ยนแปลงของชีวิตมดดำมดแดง สองทิฏฐิสามัญญตา มีความเห็น ของมด ทุกตัวจะกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านตัวก็ตามมีความเห็นเหมือนกับมดดำมดแดงเหมือนเหมือนกัน เรียกว่า ทิฏฐิสามัญญตาเพราะฉะนั้นจึงไม่มีการแตกแยก เรื่องนั้นเป็นเรื่องของผึ้งเป็นเรื่องของมดก็จริงแต่เรื่องของสังคมของคนเนี่ย รูปร่างของคนรูปร่างของมนุษย์เนี่ยเหมือนกันก็จริงแต่ว่าจิตใจวิญญาณทัศนคติไม่เหมือนกัน ตรงนี้จะสามัคคีกันยากถ้าไม่อบรมบ่มนิสัยกันเรื่องศีลสามัญญตาทิฏฐิสามัญญตากันจริงๆแล้วเมื่อเราร่วมกันอบรมสั่งสอนกันให้มีศีลสามัญญตาทิฏฐิสามัญญตาเหมือนเหมือนกันก็ย่อมจะมีความสมัครสมานสามัคคีกันได้ นี่คือองค์ประกอบของความสามัคคี ในพุทธภาษิตที่ว่าสุขาสังคสะสามัคคี ความสมัครสมานสามัคคีของคนในหมู่นำความสุขมาให้ เราไปทำความเข้าใจความสุขระดับสองที่ว่า สุโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขมาให้ คือเราจะทำบุญส่วนตัวก็ตามทำบุญส่วนสังคมก็ตามเราควรจะทำบุญไม่ให้มีบาป ทำบุญไม่ให้มีบาปอันนี้จะได้บุญสะสมบุญจริงๆการสั่งสมบุญจะเป็นบุญทานก็ตามบุญศีลหรือบุญอะไรอะไรก็ตามเราก็ให้เว้นจากบาปสิบประการมีบาปการทำปาณาติบาตเป็นต้นจนถึงบาปที่เป็นมิจฉาทิฏฐิในการทำบุญ ให้มีสัมมาทิฏฐิในการทำบุญอันนี้เราก็เรียกว่าสั่งสมบุญเฉพาะตัวก็ตามหรือบุญในสังคมที่อยู่ในองค์กรแต่ละองค์กรก็ตาม เมื่อพร้อมกัน ทำบุญโดยไม่มีบาปสิบประการมาเกี่ยวข้องแล้วก็แน่นอน ส่วนตัวก็ย่อมมีความสุข ส่วนสังคมที่อยู่ในองค์กรที่ทำบุญโดยไม่มีบาปนั้นก็เป็นสังคมที่มีความสุขตามพุทธภาษิตที่ว่าสุโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ นี่เป็นความสุขระดับสอง ต่อไปเราไปทำความเข้าใจความสุขระดับสามในพุทธภาษิตที่ว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง การฝึกจิตเป็นสิ่งนำความสุขมาให้ เรื่องของจิตของใจนี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอภิธรรมปิฎกมีทั้งหมด แปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงแบ่งเป็นสี่กลุ่มงาน คือ กามาวจรจิตห้าสิบสี่รูปาวจรจิตสิบห้าอรูปาวจรจิตสิบสองโลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบ กามาวจรจิตห้าสิบสี่ แบ่งเป็น กลุ่มคืออกุศลมูลจิตสิบสองอเหตุกจิตสิบแปดโสภณจิตยี่สิบสี่ จิตสามกลุ่มนี้รวมอยู่ใน กามาวจรจิตห้าสิบสี่ ปกติปุถุชนย่อมมีอกุศลมูลจิตสิบสองโลภะแปดโทสะสองโมหะสองปกครองบริหารชีวิตอยู่ พุทธภาษิตที่ว่าจิตตังทันตังสุขาวหังการฝึกจิตเป็นสิ่งที่นำความสุขมาให้คือฝึกจิตจากอกุศลมูลจิตสิบสองโลภะโทสะโมหะมาเป็นโสภณจิตจิตที่ดีงามยี่สิบสี่มีมหากุศลจิตแปดเป็นต้น มีหิริโอตตัปปะมาร่วมด้วยก็ได้รับความสุขระดับหนึ่งในชีวิตเป็นความสุขระดับมนุษย์บ้างเป็นความสุขระดับเทวดาในเทวโลกบ้างแต่อยู่ในรูปร่างของคนผู้ฝึกจิตมา ในระดับนี้ ถ้าฝึกจิตไประดับ รูปาวจรจิตสิบห้าคือเอาจิตไปปฏิบัติสมถกรรมฐานเอารูปมาเป็นอารมณ์ทำให้ใจสงบได้สำเร็จรูปฌานมีปฐมฌานเป็นต้น ก็ได้รับความสุขระดับพระพรหมแต่อยู่ในรูปร่างของคนผู้ฝึกจิตมา ในระดับนี้ ถ้าฝึกจิตไปอีกระดับหนึ่งก็สูงขึ้นไปก็ฝึกให้จิตอรูปาวจรจิตสิบสองปฏิบัติสมถกรรมฐานเอาอารูปมาเป็นอารมณ์ จนได้รับความสงบในจิตใจ เป็นอรูปฌานมีอากาสานัญจายตนะฌานเป็นต้นก็ได้รับความสุขระดับหนึ่ง ระดับพระพรหมที่เป็นอรูปพรหมแต่อยู่ในรูปร่างของคนผู้ฝึกจิตมา ในระดับนี้ นี่ก็คือพุทธภาษิตที่ว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง การฝึกจิตตามลำดับดังที่กล่าวมาแล้วให้หนีห่างจากอกุศลมูลจิตสิบสองโลภะโทสะโมหะหายไปแล้ว ก็ได้รับความสุขกายสบายใจตามลำดับสำหรับส่วนตัวของบุคคลผู้ฝึกจิตอย่างนี้ และความสุขระดับสี่ ในพุทธภาษิตที่ว่า นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ความสุขระดับนี้เป็นความสุขที่ได้มาจากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทางสายกลางประกอบด้วยองค์แปดประการมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นจริงๆ แล้วก็ไป ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน กับอาจารย์ผู้ปฏิบัติมาจนสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลมาแล้ว การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเอาเบญจขันธ์เป็นอารมณ์บริกรรมซึ่งเกิดเกิดดับดับอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสายกลางประกอบด้วยองค์แปดมีสัมมาทิฏฐิ เป็นต้นจริงๆแล้วก็มีอาจารย์ผู้ปฏิบัติชอบควบคุมในการปฏิบัติทุกวันตลอดไป ก็จะได้เกิดปัญญาในวิปัสสนา ที่มีอยู่ในวิชาการว่าวิปัสสนาญาณคือความรู้พิเศษสิบหกประการจากการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นทางสายกลางประกอบด้วยองค์แปดจริงๆและมีอาจารย์ผู้เป็นสัมมาปฏิบัติดูแลด้วย จากวิปัสสนาญาณสิบหกก็ผ่านไปถึงวิปัสสนาญาณสามปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคคยญาณ ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ประการในชีวิตจริงๆคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค จิตของบุคคลผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสายกลางจริงๆจะเป็นจิตรู้แจ่มแจ้งในอริยสัจสี่ประการ จริงๆแล้วจิตก็บรรลุนิพพาน นิพพานก็แปลว่าดับ กามาวจรจิตโลภะโทสะโมหะดับ รูปาวจรจิตสิบห้าก็ดับไปอรูปาวจรจิตสิบสองก็ดับไปโลกุตระจิตแปดหรือสี่สิบก็ดับไปเหลือแต่ความว่างเปล่าตรงนี้ก็ได้นามตามที่มีในพุทธภาษิตที่ว่า นิพพานังปรมังสุขังความสุขอย่างยิ่งก็คือความสุขในนิพพานก็หมายถึงพระอริยบุคคลระดับใดระดับหนึ่งทั้งสี่ระดับมีพระโสดาบันบ้างสกทาคามีบ้างอนาคามีบ้างพระอรหันต์บ้าง ชีวิตของบุคคลผู้ได้เสวยสุขในนิพพานตามพุทธภาษิตที่ว่านิพพานังปรมังสุขังก็คือสุขอย่างยิ่ง สุขอย่างยิ่งก็คือว่าไม่มีความสุขก็เหมือนมีความสุขมีความสุขเหมือนไม่มีความสุขอยู่ในความว่างเปล่า นี่คือพวกเราได้ศึกษาหาความรู้ทำความเข้าใจเรื่องความสุขสี่ระดับ ตามที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ ตั้งแต่ระดับแรกคือสุขาสังคัสสะสามัคคีความพร้อมเพรียงสมัครสมานสามัคคีกันของคนในสังคมนำความสุขมาให้ แต่ก็อย่าลืมว่าควรจะมีองค์ประกอบในสังคมแต่ละองค์กรแต่ละองค์กรนั้นก็คือศีลสามัญญตาและทิฏฐิสามัญญตา ความสมัครสมานสามัคคีจึงจะมีมาโดยสมบูรณ์ อุปมาเหมือนสังคมผึ้งสังคมมดดำมดแดงเป็นต้น ความสุขระดับสองสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญก็นำความสุขมาให้จะเป็นการสั่งสมบุญส่วนตัวก็ตามส่วนสังคมก็ตาม แต่ก็ให้มีองค์ประกอบคือ เว้นบาปทุกชนิดในการทำบุญ ซึ่งเป็นบาปเด่นๆอยู่สิบประการมีบาปเจตนาฆ่าสิ่งมีชีวิตมีลมปราณเป็นต้น การทำบุญการสั่งสมบุญด้วยการเว้นบาป จึงจะเป็นบุญอย่างสมบูรณ์ และจะมีความสุขกายสบายใจได้จริง ถ้าบุญส่วนตัวชนิดเว้นบาปก็ได้รับความสุขกายสุขใจส่วนตัว ถ้าการทำบุญเป็นสังคมสังคมในองค์กรนั้นเว้นบาปด้วยกันทุกคนในระหว่างการทำบุญก็นำความสุขมาให้ในสังคม ความสุขระดับสามจิตตังทันตังสุขาวหัง การฝึกจิตเป็นความสุข ฝึกให้อกุศลมูลจิตสิบสองออกจาก ชีวิต รับเอาโสภณจิตยี่สิบสี่มาปฏิบัติมาบริหารในชีวิตก็ได้รับความสุขระดับมนุษย์ เมื่อมีหิริโอตตัปปะมาร่วมกับโสภณจิตยี่สิบสี่ด้วยก็ได้รับความสุขในชีวิตที่ฝึกจิตนี้ ระดับเทวดา ถ้าฝึกจิตให้ไปปฏิบัติสมถกรรมฐานเอารูปมาเป็นอารมณ์ก็สำเร็จเป็นรูปฌานมีปฐมฌานเป็นต้นก็ได้รับความสุขระดับพระพรหม ถ้าฝึกจิตปฏิบัติสมถกรรมฐานเอาอารูปมาเป็นอารมณ์สิบสองดวง ก็ สำเร็จ อรูปฌานมีอากาสานัญจายตนะเป็นต้น ก็ได้รับความสุข ระดับพระพรหมที่เป็นอรูปพรหม นี่คือ การฝึกจิตนำความสุขมาให้แต่ก็ต้องไปฝึกกับอาจารย์ผู้สำเร็จมาแต่ละอย่างละอย่างแล้ว คือ บัณฑิตตามรูปแบบที่ว่าอเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาให้ไปฝึกจิตกับบัณฑิต เราไม่สามารถจะฝึกเองได้การฝึกจิตที่ ให้โสภณจิตยี่สิบสี่มาปฏิบัติงานในชีวิตก็ดีการฝึกจิต ที่มีหิริโอตตัปปะมาร่วมกับโสภณจิตยี่สิบสี่ก็ดีการฝึกจิตให้รูปาวจรจิตสิบห้าปฏิบัติงาน ที่เรียกว่าปฏิบัติสมถกรรมฐานสำเร็จ สมาธิเป็นรูปฌานเป็นรูปพรหมก็ดี การฝึกจิตใน อรูปาวจรจิตสิบสองก็ดี ก็อาศัยบัณฑิตผู้สำเร็จแต่ละอย่างละอย่างนั้นมาฝึกให้ จึงจะสำเร็จแม้แต่พุทธภาษิตที่ว่านิพพานังปรมังสุขัง ความสุขอย่างยิ่งก็คือนิพพานการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้จิตบรรลุนิพพานก็อาศัย ไปฝึกกับอาจารย์ผู้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สัมมาปฏิบัติแล้วจริงๆเราก็จึงจะสำเร็จตามที่ฝึกมานั้น ความสุขที่พระพุทธเจ้าแสดงให้เรารับรู้ไว้ มีอยู่สี่ระดับตั้งแต่ระดับคนในสังคมเป็นต้นทั้งส่วนตัวทั้งส่วนสังคมขอให้ท่านผู้ฟังไปตรวจสอบ พินิจพิจารณาโดยถ่องแท้ก็จะ เห็นช่องทางที่ตนเองจะประพฤติปฏิบัติให้เกิดความสุขในชาติปัจจุบัน เมื่อละจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกก็ย่อมจะได้ผล ตามที่เราได้รับในปัจจุบันแน่นอน ยกเว้นผู้ที่ได้รับความสุขในนิพพานแล้วย่อมจะไม่ไปผุดไปเกิดในโลกไหนๆเพื่อประสบกับความทุกข์และความสุขอีกต่อไป เห็นว่าสมควรแก่เวลาด้วยประการฉะนี้
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องความสุขสี่ระดับโดยพระครูสุคนคณารักษ์วัดหนองริวหนังจังหวัดกาฬสินธุ์